ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FIFA Online สี่นะครับวันนี้เราอยู่กับทีม สามร้อย บาทครับทีม สามร้อย บาท อี พี นี้ครับผมเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูทีมก่อนนะครับว่ามูลค่าทีมเท่าไหร่นะครับและนี่เลยครับผมคือทีมเรานะครับมูลค่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เอ็ม เป็นทีมที่เราปั้นมาน่าจะหลายเดือนแล้วนะคุณผู้ชมครับผมจำไม่ได้ว่าเราเริ่มกันเดือนไหนนะแต่คิดว่าน่าจะหลายเดือนแล้วครับแล้วก็มูลค่าทีมเนี่ยใกล้จะแตะหนึ่งล้าน เอ็ม แล้วนะครับก็เราเสียเงินให้ ไอ ดี นี้ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับผมตอนนี้ถือว่าทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแล้วทุกคนครับแต่ก็จะมีตำแหน่งอย่างเปอร์ตีอะไรเงี้ยที่เป็นกลางรับอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับที่เหลือเนี่ยน่าจะเป็นการอัปเกรดให้มันเก่งขึ้นกว่านี้ครับเพราะว่าตัวอื่นก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับและนี่เลยครับสำหรับของดองในคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตรับเลยนะผมรับไปส่วนหนึ่งแล้วนะทุกคนด้วยความที่ช่วงนี้เหมือนกลับมาเล่นแรงทุกคนครับมันจะมีการแบบมีการเผลอมีการพลาดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนกว่าจะนึกออกมันก็รับของไปแบบเกือบหมดแล้วนะครับมาครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันทุกคนครับอันนี้เป็นกิจกรรมเดือนสิงหาคมนะครับมาเฮ้ยเราเก็บไปสักสองเหรียญไหมเหมือนพรุ่งนี้ผมจะเปิดได้อีกห้านะครับอ่ะ skip เลยแล้วกันครับมีการ์ดอ่าน่าจะเป็นหนึ่งถึงสามหรือเปล่านะครับมีเงิน สองร้อย เอ็ม ตรงนี้ครับอ่ะผมเล่นเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะฮะฟืบมาเป็น บี ที บี ครับอ่ะ skip โอ้โห บี ที บี อย่างเดียวอยากได้ตังค์นะคุณผู้ชมถ้าเลือกได้ของเงินครับอ่าการ์ดลุ้นครับก็ของรางวัลประจำเดือนสิงหาคมครับผมจะเป็นการ์ดใบนี้ทุกคนครับเป็น ห้าถึงแปด นะครับก่อนหน้านี้จะเป็นการ์ดลุ้นเชลซีเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมนี่เลยครับ Double Reward นะครับก็ ไอ ดี หลักเนี่ยเล่นไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่เหมือนจะยังไม่ได้ตัดคลิปนะผมไม่ชัวร์ว่าคลิปนี้หรือว่าคลิปเล่นกิจกรรมจะลงก่อนก็รอติดตามได้ครับว่าผมไม่เกลือหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะไปรอลุ้นกันได้นะครับอ่ะตัวนี้สายฟรีครับกดไปได้สามทีนะครับโอเคแล้วก็มาดูครับผมสำหรับ August Mission คุณผู้ชมครับเป็น mission นะหรือว่าภารกิจสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับมีการ์ดให้เราเลือกแบบเบิ่มๆเลยคุณผู้ชมครับสำหรับรางวัลใหญ่นี่เลยครับจะเป็นไอคอนลิเวอร์พูลสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นไอคอนแมนยูสองพันยี่สิบสองครับมีอาร์เซนอลครับแล้วก็เชลซีนะครับถ้าเกิดว่าดูด้วยตาเปล่าคุณผู้ชมครับถ้าเอาราคาแพงที่สุดนะคงหนีไม่พ้นไอคอนของเชลซีเพราะว่ามีรุดกุลริตแต่ในขณะเดียวกันครับผมนะของลิเวอร์พูลก็จะมีเฟร์นันโดตอเรสครับผมของแมนยูก็เพียบเหมือนกันทั้งเบคแฮมทั้งรูนี่ทั้งอะไรอย่างนี้ทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าแพงที่สุดเนี่ยน่าจะหนีไม่พ้นของเชลซีนะแต่เหมือนเชลซีเนี่ยไอคอนจะเยอะมากนะครับหลัก สามสี่ พันเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับทุกคนครับแพงสุดของเชลซีเนี่ยจะเป็นรุดกุลริตนะครับประมาณแสนห้านะครับมีอันเดรเชฟเชนโกมีเอโต้ครับผมนะมีตอเรสมีทางด้านของด็อกบาร์นะครับที่หลักหมื่นขึ้นทุกคนครับที่เหลือเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะหลัก สามสี่ พันเนี่ยจะถือว่าเยอะมากคุณผู้ชมครับ นี่เลยครับโอ้โหแล้วมีไบอันเราดูปนะครับตัวละสี่ร้อยด้วยนะส่วนนี้จะเป็นของแมนยูนะครับมีไรอันกิกครับผมนะโหมีคนตั้งรับด้วยนะตีไป เจ็ดหมื่น เอ็ม ได้เลยนะครับมีทางด้านของเบคแฮมรูนี่ทุกคนอู้แต่เหมือนแมนยูเนี่ยหลักหมื่นจะเยอะคุณผู้ชมครับ แล้วก็เฉลี่ยกลางๆก็โหเหมือนจะแย่กว่านะเนี่ยแมนยูคุณผู้ชมครับมีหลักร้อยถึงสามตัวเลยนะ นะครับเนวิลโซล่าแล้วก็น้ำหมีนะครับเทดดี้เชงลิงแฮมนะส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลก็ผมแพงสุดเป็นชาบิอลอนโซนะครับมีเฟเนโดตอเรส สองหมื่นเองเหรอโอเว่นหมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือประมาณนี้ทุกคนครับหลักร้อยมีสองตัวมีจอห์นบาร์แล้วก็ร็อบบี้ฟาวเลอร์ มาขนาดนี้ก็ดูให้หมดแล้วกันนะครับผมมีอองรีนะครับผมนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับมีมาร์คโอเวอร์มาครับมีเยนเลมันนะครับผมมีแพทริกวิเอล่าครับ มีฟานเพอร์ซีโหแต่ก็คุณผู้ชม แหมเอายังไงดีอะส่วนตัวผมคิดว่าแมนยูกับเชลซีน่าลุ้น นะครับถ้าเชลซีก็คือจะลุ้นกุลิตไปเลยหลักแสนไปเลยอะไรอย่างนี้ทุกคนครับแต่ตัวมันเยอะไงหรือว่าจะเลือกแมนยูครับผมนะตัวไม่ได้เยอะมากคุณผู้ชมครับแล้วก็หลักหมื่นเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเป็นทีมที่หลักหมื่นน่าจะเยอะที่สุดสำหรับแมนยูนะครับแชมป์เป็น part ครับผมนะ part ที่อย่างที่บอกไป part ที่หกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับเลยนะ มา เพราะว่าเหมือนคลิปที่แล้วเราก็รับไปแล้วแต่เลเวลถึงเท่าไหร่ก็ไม่ไม่น่าถึงสิบเนาะ นะครับได้การ์ดมาเพิ่มได้อะไรมาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ขออนุญาตเล่นตัว champion spin เลยนะครับมีอีกห้าสิบห้าเหรียญครับมา ได้อะไรครับเอาการ์ดไอคอนมาเลยไหมนะครับ โอ้โหเป็นคูปองครับ โอ้โหดวงไม่มีเปิดการ์ดคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะคลิปหน้าก็น่าจะถึงเลเวลสามสิบนะครับก็ค่อยมาลุ้นในพวกนี้อีกนะฮะ แหมดวงเปิดการ์ดไม่มีครับคลิปนี้ครับเข้ามาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับเพราะฉะนั้นผมเอาลอตเตอรี่ก่อนเลยครับมา เดี๋ยวเรามาเปิดกันคุณผู้ชมครับหกสิบสี่อันไปทำไมรู้สึกว่ามันน้อยกว่าเดิมปะ เฮ้ย เหมือนบั๊กนิดนึงครับคุณผู้ชมครับเปิดได้ไม่ครบนะครับโอ้โหเปิดออกมานิดเดียวเองฮะ เฮ้ยเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าแก้แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเหมือนเดือนใหม่กลับมาเป็นอีกเหรอ โอเครอบนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับอีกยี่สิบสี่ชิ้นนะครับอ่าเงินถือว่าเยอะครับคลิปนี้มาเดี๋ยวเรามาดูเงินกันก่อนเลยครับผมเงินเนี่ยเกินหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นครับ ตอนนี้เรามีอยู่ เจ็ดพัน นะฮะลืมดูตังเลยครับผมมาดูกันครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ครับสามโอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มาเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย เอ็ม ครับนี่ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เงินมี สองหมื่นห้าพัน ครับอุ้ย เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมครับ สองหมื่นหกพัน แล้วครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับผม มีตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม อีกสามสิบสองชิ้นครับ สามหมื่น ไหม โอ้โหนิดเดียวครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เอ็ม คุณผู้ชม ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ นะครับจากที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมมาคิดว่าจะได้พวกการ์ดไอคอนหรือว่าการ์ด ที เอส ไง นะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามัน แปดเก้า วันแล้วมันต้องทำคลิปแล้วครับ โอ้โหกลายเป็นคลิปนี้หง่อยปะเนี่ยคุณผู้ชม นะครับไม่มีใบลุ้นแบบเป้งๆเลยครับขออภัยแล้วกันคุณผู้ชมครับ เปิดเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับเอาเหมือนมีใบนึงมีปัญหาไม่เป็นไรครับขอหลักพันขึ้นไปหลักหมื่นเนี่ยผมว่าไม่น่าได้นะครับคลิปนี้มา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าใบครับ อย่างน้อยจะได้เป็นลู่ทางครับผมนะว่าเฮ้ยเราเปิดได้ตัวอะไรยังไงบ้างนะครับได้ขายแล้วได้เท่าไหร่เงี้ยทุกคนครับเราจะได้คิดว่าคลิปหน้าเราจะเสริมอะไรนะครับ คลิปนี้ผมคิดว่าไม่น่าได้เสริมครับ คาร์ลอสบวกห้าครับผม พันเก้า ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคือตัวที่แพงที่สุดครับก็คือเกมอัปเดตมาใหม่โคตรดีคุณผู้ชมครับมีระบบแบบขายอัตโนมัติด้วยนะครับคุณผู้ชม ผมสามารถที่แบบจะติ๊กแล้วก็ขายทีเดียวได้เลยอย่างนี้ฮะส่วนราคาเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยครับมีราคาต่ำครับผมราคาเริ่มต้นแล้วก็ราคาสูงสุดเลยนะ หรือว่าราคาที่เหมาะสมก็ได้เนาะผมเอาราคาที่เหมาะสมแล้วกันครับจะได้เงินเฉลี่ยถ้าขายหมดนะฮะนี่ฮะ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน มีคำนวณให้แล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าต่ำปุ๊บมันก็จะคำนวณเหลือ หกพัน ใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมเอาราคาเหมาะสมแล้วกันนะ อ่าถ้าเกิดว่าราคาเริ่มต้นล่ะเฮ้ยเอาราคาเริ่มต้นดีกว่าไหมถ้างั้นน่ะ นะครับราคาเริ่มต้นแล้วกันนะถือว่าไม่ได้แพงมากว่าตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยตีสี่ นะครับผม <laughs> ผมไม่คิดว่าจะมีคนมา มาซื้อตอนนี้นะฮะคุณผู้ชม อ่ะผมขายเลยนะครับ ไปเลยไปเลย let's go ฟึบฟึบฟึบ เหมือนจะขายอ่าเหมือนมันจะขายไม่ได้แล้วทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดการ์ดก่อนแล้วกันครับมันไม่มีการ์ดอะไรเลยอ่ะ วิขออภัยนะคุณผู้ชมเอาอะไรให้คุณผู้ชมดูดีวะเนี่ย นะครับมันไม่ได้ลุ้นอะไรเลยอ่ะเฮ้ยไฟ อังกฤษ แอล ดับเบิลยู แรชฟอร์ดเหรอ <laughs> เฉยเลย เฮ้ย <laughs> คือโอ้โห ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่มีอะไรแน่ๆครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้อ่ะแต่อย่างน้อยก็ถือว่าโชว์ความดวงดีไป นะครับผมบอกเลยนะคุณผู้ชมครับใครที่ดูมา สามสี่ อี พี ล่าสุดเนี่ยจะเห็นเลยว่าเวลาเราเปิดการ์ดเนี่ยลั่นทุกคลิปแล้วคือคลิปนี้ที่มันไม่มีการ์ดที่จะลุ้นได้เลยครับมันยังลั่นคุณผู้ชม โอ้โห เราเปิด หนึ่งหมื่น มาแบบโอ้โห สามสี่ คลิปติดแล้วนะ นะครับทั้งการ์ดดองสายฟรีทั้งอะไรคุณผู้ชมครับ โอ้สุดจัดคุณผู้ชมดูตัวอื่นครับห้าสิบล้านอย่างเงี้ย แรดฟอร์ดหมื่น เอ็ม ครับแล้วมีคนตั้งรับคุณผู้ชมครับเราตีบวกห้าขายได้ไหม <laughs> แปดหมื่นนี่มันจะคุ้มป่ะวะคุณผู้ชมผมไม่ชัวร์นะ หรือว่าบวกสามขายไหมมีโอกาสนะ นะครับถ้าเกิดว่าบวกหนึ่งขาดตลาดอะไรเงี้ยบวกสองเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีโอกาสออกทุกคนครับแต่บวกสามไม่แน่ครับ นะครับบวกสามราคามันไม่ต่างบางคนเขาขี้เกียจตีบวกอย่างผมเป็นต้นนะเวลาผมจะขึ้นอะไรแบบนักเตะที่มันไม่ได้แพงมากอ่ะผมจะซื้อแบบบวกสามหรือบวกสี่มาขึ้นเองอะไรอย่างนี้ทุกคนครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อตั้งแต่บวกหนึ่งมันต้องเสียวัตถุดิบไงขี้เกียจนะฮะเผื่อจะเจอคนแบบไทยเดียวกันแบบขี้เกียจขี้เกียจอย่างเช่นผมอะไรอย่างงี้นะครับมันจะถือว่าเป็นการต่อยอดนะครับผมนะหลักพันให้เราได้เยอะนะครับสี่ห้าพันก็สำหรับสายที่แบบไม่ได้เติมเยอะสำหรับเราเนี่ยผมว่าน่าจะลองดูนะครับ โอเคครับบวกสองแล้วนะจะไม่ลองเสี่ยงดูมันก็แหมนะครับคงจะไม่ใช่ผมครับ ขอนักเตะพยักหน้าผมกดเลยคุณผู้ชม นะครับมาคัตแรดฟอร์ดแล้วเขาพยักไปแล้วไง สี่หลอดเพื่อบวกสามครับ เอ้ย สวยดิเพื่อนวัตถุดิบผมหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมไม่มีเพิ่มเติมแล้วนะ ก็ เดี๋ยวนะค่าไหลเท่าไหร่วะ ประมาณ สองพัน โอเคประมาณสักไม่ถึง สามพัน สองพัน นิดๆแล้วกัน ลองเสี่ยงดูครับเรามีอัปเกรดซ้ำครับ ถ้าเกิดว่าไม่ติดก็ช่างมันอย่าไปซีเรียสคุณผู้ชมครับไหนๆคลิปนี้ก็ดวงดีแล้วนะ มา สองขีดสองหลอด มาคัตแรดฟอร์ดครับเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับพยักหน้าผมกดเลยครับ พร้อมฮะ เหลือแค่แรดฟอร์ดพยักหน้าครับ มาสิครับผมสองหลอดขอติดได้ไหม ฮึบโอ้โห ไอ้เหี้ย เฮ้ยคุณผู้ชม ดวงผมดีจัดเลยครับ อย่างที่บอกนะไอ้ผมลืมขึ้นรูปนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ครับล่าสุดผมเพิ่งตีบวกสองตัวนี้ติดไปคุณผู้ชม นะครับทั้งเอ็มบัปเป้แล้วก็เอ็มบัปเป้ที่บวกแปดนะครับแล้วก็เป็นบวกเก้าแบรนดอนวิลเลียมครับ เออ อย่างเอาครับบวกห้าไหมหยอกหยอกไม่มีวัตถุดิบแล้วครับเงินละสามหมื่นก็น่าจะโอเคแล้วนะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับเพราะว่าเหมือนจะขายออกหมดเนี่ยผมก็ไม่ได้มีตังค์ไปเสริมใครครับมาดูกันครับอ่าเหมือนปีเตอร์เช็คเนี่ยราคาจะลงนะครับ แอชลีโคก็ถือว่าอยู่แบบเดิมครับ เจ็ดแปดหมื่นเก้าหมื่นนะครับบัลลักลงไงคลิปที่แล้วมันสองแสนไง เอออยากเสริมจนผมไปซื้อเอนโซและเอนโซโคตรเก่ง นะครับรู้สึกดีมากที่ผมเสริมเอนโซนะครับ อ่าอันนี้เป็นคริสเตนเซนครับผมนะก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับโอ้โหเวสเซียงแม่งสามแสนแล้วครับ ผมว่าเวอร์ไปคุณผู้ชมนะครับเอสเซียงสองแสนเนี่ยผมซื้อนะแต่ถ้าเกิดว่าราคาสามแสนเนี่ยผมอาจจะต้องหาตัวอื่นครับเนี่ยผมขยับมาเอาเปอร์ตีดีกว่า นะครับถ้าผมจะซื้อเอสเซียงในราคาสามแสนนะผมรู้สึกว่าตัวนี้เก่งมากนะครับ อ่าเชฟเชนโก้เป็นไงครับไม่มีขายนะครับสองแสนกว่าครับอาซาสองแสนกว่านะมีตกมาช่วงสองแสนด้วยนะเคยเห็นนะครับสองแสนถ้วนนะครับ คุณริดมีขายสี่แสนแล้วก็เปรโดนะครับตัวนี้ก็น่าจะสักห้าแสนนะผมคิดว่านะแต่มันเก่งจริงครับตัวนี้เก่งจริงนะผมเคยซื้อตอนมาราคาหกแสนนะครับแล้วก็พาคุณผู้ชมมาดูทีมอีกสักรอบครับผมคุณผู้ชมครับมีอะไรเพิ่มเติมครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับผมนะใครอยากเสริมอะไรเสริมนั่นนู่นนี่ครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเจอกันใหม่คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ